กลางคืนในกรุงเทพไม่เคยเงียบสงบ ถนนสีลมยามดึกเต็มไปด้วยแสงไฟ เสียงดนตรี และกลิ่นของความลุ่มหลงที่ลอยอบอวลในอากาศ ณัฐ ผู้ชายหน้าตาดี อายุ 28 ปี ร่างสูง ผิวเนียน กล้ามแน่น เปลือกนอกดูเหมือนนายแบบ แต่ใครจะรู้ว่างานของเขาคือขายตัวให้ผู้หญิงรวยที่เหงา และผู้ชายกระเป๋าหนัก เขาไม่เคยฝันว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่โลกความจริงมันไม่ได้สวยหรู แม่ป่วย พ่อนอนติดเตียง และน้องสาวเรียนมหาลัย ค่าใช้จ่ายมหาศาล บีบให้เขาต้องทำงานที่คนส่วนใหญ่รับไม่ได้ คืนนั้นเขานั่งอยู่ที่บาร์หรู รอลูกค้าที่ถูกนัดไว้ หญิงวัย 40 ต้นๆ รวยจัด ใส่ชุดเดรสแบรนด์ดัง เดินเข้ามาหาเขาด้วยสายตาเย่อหยิ่ง เธอคือนัทเหรอ เขายิ้มอย่างมืออาชีพ ใช่ครับ คุณหญิงแอนใช่ไหมครับ ไม่นานนัก ร่างสองร่างก็พากันขึ้นลิฟต์ไปยังห้องบนโรงแรมหรู ณัฐมองตัวเองในห้องกระจก ขณะถอดเสื้อช้าๆ เขาเคยรู้สึกอาย แต่ตอนนี้มันชาไปแล้ว เรื่องศักดิ์ศรีน่ะเหรอ มันซื้อกินไม่ได้ เขาพูดกับตัวเองในใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อเขาไปตกหลุมรักลูกค้าคนหนึ่งอย่างถอนตัวไม่ขึ้น หลังจากคืนกับคุณหญิงแอนจบลง ณัฐกลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆแห่งหนึ่งในซอยเปี่ยว เขาถอดเสื้อออกช้าๆ พลางมองเงาตัวเองในกระจก ใบหน้าหล่อเหลาที่ใครๆก็อยากได้ แต่ในแววตากลับว่างเปล่า เงิน 5,000 บาท วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับข้อความในโทรศัพท์ขึ้นว่า เมื่อคืนดีมาก เอาไว้นัดอีกนะจ๊ะ แอน เขาอ่านข้อความนั้นแล้วหัวเราะในลำคอแผ่วเบา เหมือนคนที่หัวเราะให้กับความขมขื่นของชีวิต ดีเหรอ หรือแค่เธอได้สิ่งที่อยากได้ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชื่อต้นขึ้นมาบนหน้าจอ ต้นคือเอเย่นต์หนุ่มที่ดูแลเด็กในสายบริการ เขาไม่ได้ทำงานกับต้นโดยตรง แต่ต้นคือคนที่หาลูกค้าให้แลกกับส่วนแบ่ง คืนนี้มีแขก VIP จากฮ่องกง อยากได้แบบไทยแท้ หล่อ กล้ามแน่น ได้ข่าวว่าเธอว่าง ณัฐพิมพ์ตอบกลับสั้นๆ ราคาเท่าไหร่ 50,000 ถ้าไปตอนนี้ เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเพียงแค่ ตกลง ความเงียบในห้องคล้ายจะย้ำเตือนเขาว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไร ชีวิตเขาก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้อยู่ดี รถแท็กซี่พาเขาเข้าไปยังโรงแรมหรูย่านสุขุมวิท หัวใจเขาเต้นช้าลงเรื่อยๆ เหมือนกำลังเดินเข้าสู่โลกที่ไม่ใช่ของเขา แต่เขาต้องอยู่ให้ได้ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพราะคนที่บ้านยังต้องพึ่งพา เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป เขาเจอกับชายวัยกลางคน ท่าทางสำรวม แต่มองเขาด้วยแววตาประหลาด ฉันไม่อยากได้แค่ความสุขทางกาย ฉันชอบคนที่ยอมเจ็บ ยอมทรมาน ยิ่งร้องยิ่งเร้าใจ คำพูดนั้นทำให้นัทชะงัก เขายืนนิ่ง แต่ไม่ตอบอะไร ลูกค้าคนนั้นลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้ามาใกล้ พร้อมหยิบบางอย่างจากกระเป๋า มันคือแส้หนังสีดำ ฉันจ่ายเธอแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เขาพูดเสียงนิ่ง นัทยังคงเงียบ เขาเพียงแค่ปิดตาลง แล้วปล่อยทุกอย่างเกิดขึ้นตามหน้าที่ รุ่งเช้า แสงแดดสาดผ่านผ้าม่านลงบนตัวเขา นัทยืนมองวิวกรุงเทพจากกระจกบานใหญ่ของห้อง รอยฟกช้ำตามแผ่นหลังทำให้เขารู้ว่าเขากำลังกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คน เขากลับไปที่ห้องอย่างเงียบๆ เอาเงินใส่ซองแยกไว้ให้แม่และน้องสาว จากนั้นล้มตัวลงนอน ทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำ โทรศัพท์ส่งเสียงดังแจ้งเตือนอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความที่ไม่คุ้นตา สนใจงานเสริมไหม แค่ตอบคำถามสั้นๆ จะได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษ จากเบอร์แปลก เขาเกือบลบ แต่สุดท้ายกดเข้าไปดู สิ่งที่เขาไม่รู้คือ หลังเบอร์แปลกนั้นคือพิมพ์ นักข่าวสาวที่กำลังสืบเรื่องขบวนการค้าบริการชาย และกำลังเข้าใกล้เขาโดยไม่รู้ว่า ผู้ชายที่เธอจะพบจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล บ่ายวันต่อมา นัทยังไม่ลุกจากที่นอน เขานอนนิ่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้ความเงียบกัดกินหัวใจเหมือนทุกวัน แต่แล้วเสียงข้อความจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอสัมภาษณ์ 15 นาที มีเบี้ยเลี้ยง 1,000 บาท ไม่เปิดตัวตน แค่ตอบคำถามเรื่องงานทั่วไป สนใจไหม เขาขมวดคิ้ว ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากตอบ ทั้งที่ปกติเขาไม่ยุ่งกับอะไรพวกนี้ แต่วันนี้เขากลับรู้สึกอยากพูด อยากมีใครฟัง ตกลง เขาตอบสั้นๆ สถานที่นัดคือร้านกาแฟเล็กๆ ในซอยสุขุมวิท นัดไปถึงก่อนเวลา เขานั่งรออย่างระวังตัว กวาดสายตาหาคนที่อาจดูเหมือนนักข่าว แต่เขากลับไม่คิดว่าจะเป็นเธอ พิมพ์เดินเข้ามาในร้าน สวมเสื้อเชิ้ตขาว กางเกงยีนธรรมดา ไม่มีอะไรหรูหรา แต่แววตาเธอคมจนแทงทะลุใจคน คุณนัทใช่ไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ เขาพยักหน้า แต่สายตาจับจ้องใบหน้าเธออย่างไม่ระวังตัว หญิงสาวคนนี้ต่างจากลูกค้าทุกคนที่เขาเคยเจอ เธอไม่มองเขาเหมือนสินค้า เธอมองเขาเหมือนคน ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เราจะใช้ชื่อปลอมในการสัมภาษณ์ และไม่ถ่ายรูปเลย แค่ฟังคุณเล่าเรื่อง เธอเปิดสมุดจด แล้วถามเขาเบาๆ คุณเริ่มทำงานแบบนี้ได้ยังไงคะ เขานิ่งเงียบไปเกือบนาที ก่อนจะเริ่มพูด แม่ผมเป็นโรคไต ต้องฟอกทุกอาทิตย์ พ่อก็เป็นอัมพาต น้องก็เรียนม.ปลาย ผมไม่มีปริญญา ไม่มีเส้น แต่ผมมีหน้าตากับร่างกาย นี่คือสิ่งเดียวที่ขายได้ เธอเงียบไป เธอไม่ได้คาดหวังคำตอบตรงไปตรงมาแบบนี้ เธอจดคำพูดเขาไว้ แต่ในใจกลับสั่นแปลกๆ แล้วรู้สึกยังไงคะ เวลาอยู่กับลูกค้า เขาหัวเราะเบาๆ ก็แกล้งทำเหมือนรัก แกล้งทำเหมือนมีความสุข แกล้งทำเหมือนไม่เจ็บ ทุกอย่างคือการแสดง แต่ผมรู้ตัวดีว่า เวลางานจบ ผมไม่มีค่าอะไรเลย เสียงในร้านเงียบลง ราวกับโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ พิมพ์จ้องมองเขาโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเธอเริ่มมีบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น เธอรู้ว่าเขาคือผู้ชายกะหรี่ที่เธอกำลังสืบเรื่อง แต่ในตอนนั้นเธอเห็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยังมีความเป็นคนเต็มเปี่ยม ขอบคุณที่เล่านะคะ พิมพ์พูดเบาๆ แล้วเก็บสมุด ขออนุญาตเลี้ยงกาแฟคุณแทนค่าเบี้ยเลี้ยงได้ไหมคะ เขาส่ายหน้ายิ้มน้อยๆ ผมไม่ชอบให้ใครจ่ายให้ โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ลูกค้า คำตอบนั้นทำให้เธอหัวเราะเบาๆ แล้วสบตาเขา งั้นคราวหน้าฉันจะจ่าย แต่ไม่ใช่เพราะซื้อเธอหรอกนะ แค่จะพาเธอไปกินข้าวเฉยๆ เขานั่งเงียบมองหญิงสาวที่เดินจากไป พลางรู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังขยับเล็กน้อย แต่เขาเตือนตัวเองเสมอว่า คนแบบกูไม่มีใครรักได้หรอก หลังจากวันสัมภาษณ์ พิมพ์กลับไปที่ห้องทำงานเล็กๆของเธอ ในสำนักงานข่าว ในสำนักงานข่าวอิสระ สมุดบันทึกวางอยู่ตรงหน้า เปิดค้างอยู่ที่คำพูดของนัท ผมไม่มีอะไรจะขาย นอกจากตัวเอง เธออ่านประโยคนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่ใช่เพราะต้องใช้ในข่าว แต่เพราะมันติดอยู่ในหัวเธอทั้งคืน ในช่วง2-3วันถัดมา พิมพ์เริ่มติดตามเบาะแสอื่นในคดี แต่ในใจเธอกลับวกกลับไปหาชายคนนั้นเสมอ ชายที่นั่งนิ่ง พูดน้อย แต่แววตาเต็มไปด้วยความอดทน ความเจ็บ และความเหงา หรือฉันแค่สงสารเขา เธอถามตัวเอง แต่ยิ่งพยายามปฏิเสธ ก็ยิ่งรู้ว่าหัวใจเริ่มพังทลายลงทีละนิด สุดท้าย เธอก็พิมพ์ข้อความหาเขาอีกครั้ง พรุ่งนี้ว่างไหม อยากเลี้ยงข้าวจริงๆ ไม่ใช่ฐานะนักข่าว แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ถึง15นาที นัดตอบกลับ ตกลงครับ แต่อย่าคิดว่าผมเป็นคนดีนะ ร้านข้าวต้มริมทางดูธรรมดา แต่สำหรับนัดแล้ว นี่คือมื้ออาหารที่ไม่ต้องขายตัว เขานั่งฝั่งตรงข้ามกับพิมพ์ แววตานิ่ง แต่ไม่แข็งอีกแล้ว เขาดูผ่อนคลายกว่าทุกครั้งที่พิมพ์เคยเห็น เธอสังเกตว่าเขาตักกับข้าวทีละนิด กินอย่างประหยัด แม้วันนี้เธอเป็นคนจ่าย ไม่ต้องเกรงใจนะ เธอยิ้ม เขาเงยหน้ามองแล้วตอบเสียงเรียบ ผมเคยชินกับการกินให้น้อยที่สุด เผื่อว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้กิน คำพูดนั้นบีบหัวใจเธออย่างแรง พิมพ์ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากนั่งฟังเขาเล่าเรื่อง น้องสาวที่กำลังเรียนบัญชี แม่ที่ต้องฟอกไตทุกสัปดาห์ และพ่อที่พูดไม่ได้มานานกว่า5 ปี เขาไม่ได้ขอความสงสาร เขาแค่เล่า เหมือนคนที่ไม่เคยมีใครฟัง หลังทานอาหารเสร็จ เธอเดินข้างเขาเงียบๆ ใจเต้นโดยไร้เหตุผล รู้ไหม เขาพูดขึ้นเบาๆ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่อยู่กับผมโดยไม่ต้องจ่ายเงิน เธอหันไปสบตาเขา แล้วนายรู้ไหม ว่าฉันก็ไม่เคย รู้สึกอะไรกับคนที่ฉันทำข่าว แบบนี้เลยสักครั้ง ทั้งสองเงียบลง แค่สายตาสบกันในความเงียบ มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความรู้สึก ที่กำลังเติบโตอย่างช้าๆ ท่ามกลางเงื่อนไขชีวิต ที่ไม่มีวันง่าย สายฝนโปรยเบาๆ ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง พิมพ์นั่งมองออกไปนอกร้านกาแฟ ตรงข้ามคือผู้ชายคนเดิม ที่เธอชวนมากินข้าวบ่อยขึ้น กาแฟบ่อยขึ้น จนตอนนี้กลายเป็นคนที่เธอคิดถึงแทบทุกวัน นัดยังคงนิ่ง เงียบ ไม่เคยหวังอะไร เกินกว่าความเข้าใจ แต่วันนี้พิมพ์มีบางอย่างอยู่ในใจมาทั้งอาทิตย์ จนแทบไม่ไหวอีกต่อไป นัทเธอเรียกเขาเบาๆ เขาเงยหน้ามอง แววตาสงบ แต่แฝงไปด้วยความถาม เธอสูดลมหายใจลึก ถ้าฉันขอให้นายเลิกขายตัว นายจะยอมไหม คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางโต๊ะ นัทเงียบไปนาน นานจนเธอคิดว่าเขาจะลุกหนี แต่แล้วเขากลับยิ้มบางๆ พูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่สะท้อนความปวดร้าว ถ้าแค่หยุดขายตัว แล้วแม่ผมหาย พ่อเดินได้ น้องมีทุนเรียน ผมเลิกไปตั้งแต่วันแรกแล้วพิมพ์ พิมพ์เม้มปากแน่น หัวใจเธอเจ็บตามคำตอบ ฉันรู้ว่าชีวิตนายไม่มีสิทธิ์เลือก แต่นายต้องไม่จมอยู่กับมัน นายมีความสามารถ นายดูแลคนอื่นได้ขนาดนี้ นายดูแลตัวเองได้แน่นอน นัทมองเธออยู่นาน แล้วถามกลับ แล้วถ้าผมเลิกจริงๆ ใครจะรับผม เธอเงียบไป ก่อนจะตอบเสียงนิ่ง แต่ชัดเจน แค่คำเดียว บรรยากาศทั้งร้านก็เงียบลงอย่างไม่มีเหตุผล หัวใจของนัทเต้นแรงกว่าทุกครั้งที่เขาเคยอยู่กับใคร เขาไม่เคยรู้ว่าการถูกเลือกโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลย มันรู้สึกยังไงจนกระทั่งวันนี้ หลังจากวันนั้น พิมพ์เริ่มช่วยนัทหางานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟ เธอใช้เส้นสายเล็กๆที่มี เขาเริ่มทำงานเสิร์ฟในช่วงกลางวัน ส่วนกลางคืนก็ยังคงต้องรับแขกอยู่บ้าง เพราะยังไม่กล้าหยุดทุกอย่างในทันที แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจ เพราะทุกครั้งที่เสร็จงาน เขาจะมานั่งหน้าห้องพิมพ์ ไม่พูด ไม่ทำอะไร แค่ฟังเสียงเธอเปิดเพลงจากในห้อง เหมือนอยากยืนยันกับตัวเองว่า เขายังมีสิ่งที่บริสุทธิ์รออยู่ แต่ขณะที่เขากำลังเดินออกจากเงามืดไปทีละก้าว เงาของใครบางคนกำลังตามหลังเขาอยู่เงียบๆ ต้น เอเย่นผู้ไม่เคยยอมเสียผลประโยชน์ เห็นยอดเงินของนัทหายไปจากระบบ และตอนนี้เขารู้แล้วว่า ต้นเหตุมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่เคยจ่ายเงินให้เด็กของเขา แต่กำลังจะขโมยเขาไปทั้งคน ฝนตกหนักในคืนวันศุกร์ พิมพ์นั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟ เธอเปิดโน้ตบุ๊กเช็คข่าว แต่ในใจกลับจดจ่ออยู่กับชายคนหนึ่งที่ควรจะมาถึงแล้ว นัทยังไม่ตอบข้อความเธอเลยสักครั้งในวันนี้ ทั้งที่ไม่เคยหายไปไหน เธอรู้สึกไม่ดี เหมือนลางร้ายบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา ตัดภาพไปที่ซอยเปี่ยวท้ายเมือง นัทถูกผลักลงจากรถตู้เก่าๆ แสงสว่างจากหลอดไฟโรงรถส่องให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากชายคนหนึ่งที่นั่งสูบบุหรี่อยู่มุมมืด ต้น เอเย่นเก่า เจ้าของรอยสักเต็มแขน เดินเข้ามาตบหน้านัทอย่างจัง มึงคิดว่าออกไปเดินเล่นกับอีผู้หญิงนั่น แล้วกูจะปล่อยให้มึงไปง่ายๆหรอ นัทพยายามลุกขึ้น แต่น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความตัดสินใจแน่วแน่ กูไม่ทำแล้วต้น กูพอแล้ว ต้นหัวเราะลั่น พอเหี้ยอะไรล่ะ ลูกค้าที่จองมึงไว้รายเดือน กูก็ต้องคืนเงิน ไหนจะคลิปเก่าๆ ที่มึงเคยทำไว้อีกล่ะ อย่าคิดว่ากูไม่มีของไว้เล่นงานมึง นัทกำหมัดแน่น จะเอาเท่าไหร่ กูจะจ่ายคืนเอง แต่เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้น ต้นชะงัก มองนัทด้วยสายตาโกรธจัด อ๋อ ห่วงมันเหรอ เขายิ้มมุมปาก ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่าง เสียงข้อความเข้าในมือถือของพิมพ์ เธอกดดูอย่างงุนงง หน้าจอขึ้นภาพของนัทในชุดนักเรียนม.ปลาย ถูกถ่ายอย่างลับๆ ในโรงแรมราคาถูก ภาพมันเบลอ แต่สื่อความหมายได้ชัดเจน และตามด้วยข้อความว่า ถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างของมันถูกแฉออกสื่อ หายจากชีวิตมันซะ พิมพ์หน้าซีด มือสั่น ใจเต้นแรง เธอรู้ดีว่าเรื่องนี้มันใหญ่กว่าความรัก มันคือโลกมืดที่เธอกำลังเดินเข้าไป และตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ตัวเองอาจไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป กลางดึกคืนนั้นเสียงเคาะประตูห้องของพิมพ์ดังขึ้นถี่ๆ เธอเปิดประตูช้าๆ และพบกับร่างของนัทที่ยืนเปียกฝน หน้าเต็มไปด้วยแผลและน้ำตา เขามองเธอไม่พูดอะไร เธอโผล่เข้าไปกอดเขาแน่น แน่นจนเหมือนจะกั้นเขาไว้จากโลกทั้งใบ ฉันไม่ยอมให้ใครทำร้ายนายอีกแล้ว เธอเสียงสั่นแต่ชัดเจน นัทสั่นไหวทั้งร่าง ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิตของเขา ที่รู้ว่ามีคนพร้อมจะสู้ไปกับเขา โดยไม่หวังอะไรเลย แต่เกมเพิ่งเริ่มต้น ความรักครั้งนี้จะพาเขาสองคนไปสู่จุดจบ หรือจุดเปลี่ยนไม่มีใครรู้ พิมพานัทเข้าไปล้างแผลในห้องของเธอ มือของเขาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ หน้าเขียวคล้ำอย่างชัดเจน แต่ตลอดเวลาที่เธอทำแผลให้ เขาไม่ร้องไม่บ่น ไม่หลบสายตา มีเพียงแค่ความเงียบ และน้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆบนใบหน้าของผู้ชาย และน้ำตาที่ไหลอย่างเงียบๆบนใบหน้าของผู้ชายที่ไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็น ฉันจะไม่ยอมให้เขาทำร้ายนายอีก พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อย่าทำแบบนั้นเลยพิมพ์ นัทพูดเบาๆ แต่สายตากลับสั่นไหว ต้นมันไม่ใช่แค่เอเย่น มันคือพ่อค้าทาสที่มีเส้นสาย มีตำรวจ มีลูกค้าระดับสูงเป็นแบ็ค มันไม่ได้กลัวใครทั้งนั้น พิมพ์ยิ้มบางๆ งั้นก็ถึงเวลาที่ต้องมีใครไม่กลัวมันบ้างแล้วล่ะ ในวันถัดมา พิมพ์เริ่มขุดคุ้ยเส้นสายของต้นอย่างจริงจัง เธอใช้เครดิตนักข่าวอิสระ แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มรายลับ ที่แลกเปลี่ยนเด็กขายบริการชาย ปลอมตัวเป็นลูกค้า สนทนาแบบแนบเนียน และสุดท้าย เธอได้ชื่อบัญชีปลายทางของนายหน้ารายหนึ่งในเครือข่ายของต้น จากนั้นเธอใช้เส้นสายที่เธอไม่ค่อยใช้บ่อย ผู้กำกับตำรวจสายตรง ที่เคยเป็นแหล่งข่าวเก่า ขอแค่หลักฐานฉันแน่นพอ แกบอกว่าจะลงมือเอง แต่พิมพ์รู้ดีว่าทุกอย่างมันต้องเสี่ยง และเสี่ยงที่สุดคือนัท เธอกลับมาหาเขาในเย็นวันหนึ่ง นัทนั่งเงียบอยู่ข้างหน้าต่าง มองแสงแดดที่ส่องลอดผ่านม่าน ฉันมีเรื่องจะบอก เธอพูดขึ้นเบาๆ ฉันกำลังจะลากคอมันออกมา ต้น และทุกคนที่ทำร้ายนาย นัทสะดุ้ง บ้าไปแล้วพิมพ์ ถ้ามันรู้เรื่องขึ้นมา เธอจะไม่ปลอดภัย เธอสบตาเขา ไม่ใช่แค่นายหรอกที่ควรได้หลุดออกจากนรกนั่น เด็กคนอื่นอีกหลายคนที่ฉันยังไม่รู้จัก พวกเขาอาจไม่มีใครเลย แต่นายมีฉัน และตอนนี้พวกเขาก็จะมีฉันด้วย เขานิ่งไปนาน ก่อนพูดเบาๆ ทำไมต้องทำขนาดนี้เพื่อคนแบบผม พิมพ์จับมือเขาแน่น แล้วตอบ เพราะฉันไม่เคยมองว่านายต่ำกว่าใครเลยสักวินาทีเดียว และเพราะฉันไม่ได้ช่วยนายเพราะสงสาร แต่เพราะฉันรักนาย นัทน้ำตาไหลเงียบๆ เขาไม่เคยเชื่อในคำว่ารัก แต่ตอนนี้มันชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ แต่พิมพ์ไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ต้นเองก็เริ่มรู้แล้วว่า ใครกำลังจะเล่นงานเขา โทรศัพท์ในมือของต้นขึ้นภาพของพิมพ์ที่กำลังแอบถ่ายข้อมูลในร้านคอม แววตาของต้นเต็มไปด้วยความเดือดดาล มึงอยากเป็นนางฟ้า งั้นกูจะลากมึงลงนรกให้ดู 2 อาทิตย์หลังจากคืนนั้น พิมพ์ใช้เวลาแทบทั้งวันทั้งคืน ทำงานอย่างเงียบๆ เธอไม่ได้แค่เล่นบทนักข่าว แต่เล่นบทผู้ล่าที่จะล่าทุกโซ่ตรวน ในเครือข่ายของต้นให้ถึงราก เธอได้ข้อมูลจากเด็กหลายคนที่กล้านัดออกมาคุยผ่านแอปปลอม เธอได้ข้อมูลจากเด็กหลายคนที่กล้านัดออกมาคุยผ่านแอปปลอมตัว บางคนถูกบังคับด้วยหนี้ บางคนโดนแบล็กเมลด้วยคลิปตั้งแต่อายุ 14 เธอบันทึกเสียงสนทนา และจับภาพโอนเงินที่ถูกโยงไปถึงบัญชีของต้นอย่างชัดเจน แต่หลักฐานเด็ดที่สุดมาจากเด็กชายที่ชื่อเมฆอายุ 17 ปี เขาส่งวิดีโอคลิปหนึ่งให้พิมพ์ คลิปที่ต้นเคยหลุดด่าเด็กในไลน์กลุ่มว่า อย่าทำเล่นตัว เดี๋ยวกูส่งคลิปให้พ่อมึงดู มึงไม่ได้ออกไปจากที่นี่จนกว่ากูจะบอก เสียงนั้นชัดเจน ใบหน้าชัดเจน และมันคือหลักฐานที่ฆ่าไม่ตาย พิมพ์รวบรวมไฟล์ทั้งหมด เก็บใส่แฟลชไดรฟ์แล้วส่งสำเนาให้ตำรวจชุดเฉพาะกิจ รวมถึงส่งให้เพื่อนนักข่าวระดับประเทศ ที่เธอไว้ใจคนหนึ่ง พร้อมตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าเกิดอะไรกับฉัน ปล่อยข่าวออกทุกช่องทันที เช้าวันหนึ่ง ต้นเดินเข้ามาในผับของเขา เขาไม่รู้เลยว่าภายใน 10 นาทีถัดจากนี้ ทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาจะพังพินาศ ขออนุญาตครับพี่ต้น เรามีหมายค้นจากปปส และปคม รวมถึงหมายจับในข้อหาค้ามนุษย์ และข่มขู่เด็กเยาวชน เสียงตำรวจดังสนั่นทั่วร้าน ต้นพยายามวิ่งหนี แต่ไม่ทัน เพราะตำรวจอีกชุดรอเขาอยู่ที่ทางออกด้านหลัง ข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งทุกช่อง ทลายขบวนการค้ากามเด็กชายรายใหญ่กลางเมืองหลวง ผู้ต้องหาเชื่อมโยงนักการเมือง และธุรกิจสีเทาหลายราย พิมพ์เปิดข่าวจากคาเฟ่เล็กๆ ที่นัดกำลังยืนเสิร์ฟ เธอมองเขาแล้วยิ้ม น้ำตาไหล นายหลุดจากนรกแล้ว นัดเดินมาโอบไหล่เธอไว้เงียบๆ เขาไม่พูดอะไร แต่หัวใจของเขาร้องไห้อย่างที่ไม่เคยร้องเลยในชีวิต เย็นวันนั้นเด็กชายคนหนึ่งในชื่อว่าเมฆทักแชทพี่พิมพ์มา พี่ครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมยังเชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนดีอยู่ พิมพ์ยิ้ม วันนี้เธอไม่ได้ช่วยแค่เด็กผู้ชายที่เธอรัก แต่เธอได้ฉุดเด็กหลายคนออกจากนรกที่ไม่มีใครพูดถึง หลายเดือนผ่านไป ข่าวเรื่องคดีของต้นเงียบหายไปจากหน้าสื่อ แต่ชื่อของพิมพ์และเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่รอดออกมา ยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ให้หลายคนในวงการสื่อและองค์กรสิทธิเด็ก นัทไม่ได้ออกใช้ชีวิตหรูหรา เขาไม่ได้กลายเป็นคนดัง ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ แต่เขามีสิ่งที่เขาไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต คืออิสระ และตัวตนที่ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป ตอนนี้นัททำงานเป็นผู้ช่วยในมูลนิธิ ที่ดูแลเยาวชนถูกล่วงละเมิด เขาช่วยดูแลเด็กที่เพิ่งรอดจากระบบค้ามนุษย์ และใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นสะพานใจให้กับพวกเขา พิมพ์ยังคงทำข่าว แต่เธอไม่ไล่ล่าความร้อนแรงแบบเดิมอีก เธอเลือกคัดข่าวที่มีความหมายจริงๆ ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคนได้ เธอเขียนบทความชื่อว่า รักครั้งหนึ่งในเงามืด เป็นบทความที่ถูกแชร์นับล้านครั้ง โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอคือผู้หญิงในเรื่องนั้น ค่ำคืนหนึ่ง พิมพ์นั่งรออยู่หน้าร้านกาแฟเล็กๆ ที่เธอนั่งกับนัทร่วมกัน มันเป็นคาเฟ่ที่ไม่มีเมนูหรู ไม่มีไวน์แพง ไม่มีลูกค้าไฮโซ แต่มีหนังสือหลายร้อยเล่ม มุมเล่น ดนตรี และกระดาษข้อความที่เด็กๆเขียนคำว่า ขอบคุณพี่นัทที่ทำให้ผมยังอยากมีชีวิตอยู่ เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้น นัทเดินเข้ามาพร้อมกล่องเค้กเล็กๆในมือ เขาวางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ แล้วพูดเบาๆ สุขสันต์วันแรกที่เราหนีออกมาด้วยกันนะพิมพ์ ฉันไม่ได้หนี ฉันเลือกเดินออกมา เพื่ออยู่ข้างนาย เธอยิ้ม เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนเปิดกล่องเค้ก ด้านในมีแหวนเงินวงเล็กวางอยู่ ไม่หรู ไม่แพง แต่สะอาด บริสุทธิ์และอบอุ่น ฉันไม่มีอะไรจะให้เธอ นอกจากชีวิตที่ฉันเพิ่งได้กลับมา อยากใช้มันทั้งหมดอยู่ข้างกายเธอได้ไหม พิมพ์น้ำตาไหล เธอพยักหน้า แล้วตอบเบาๆ แต่แน่แน่ว เธอพยักหน้า แล้วตอบเบาๆ อยู่ด้วยกันแบบที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร แค่เรารักกันก็พอ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากมุมหนึ่งของร้าน เสียงดนตรีเบาๆลอยอยู่ในอากาศ และครั้งแรกในชีวิตของนัท เขาหัวเราะได้เต็มเสียง เพราะชีวิตใหม่ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ขอแค่เริ่มจากหัวใจ หัวใจที่กล้าเลือกทางของตัวเอง